สวัสดีท่านผู้ชมเรา มาเจอแมวน้อยอยู่ใต้รถเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่ไปดูแมวน้อยกันครับท่านผู้ชม หายไปไหนแล้ว แมวหายแมวหาย อ๋อเจอแล้วนั่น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 อยู่นั่นนั่นนั่น จะเออยู่ตรงนั้นนี่เองเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยแอบอยู่ใต้รถพี่น้อง เพราะว่าเมื่อสักครู่นะมีฝนตกมันเลยแอบอยู่ใต้รถน่ะ นั่นก็คือแมวน้อยนะครับแมวน้อย ตอนแรกมันอยู่คันนี้พี่น้องตอนแรกมันอยู่คันนี้ มันกระโดดไปจะเออยู่ใต้คันโน้นใช่ไหม นั่นแน่อยู่ตรงนั้นน่ะแน่ ครับผม มันก็แอบอยู่ใต้นะฝนตกนะครับเมื่อสักครู่ฝนตกมันแล้วแอบอยู่ตรงนั้น จะเอ๋แมวน้อยแมวน้อยพี่น้องเห็นไหม อยู่ใต้รถน่ะแมวน้อย สองตัวท่านผู้ชมเนี่ย แม่อยู่ข้างล่างสองตัวเลย โอ้ลูกแมวลูกแมวพี่น้องลูกแมว สองตัวก็ลูกแมวสองตัวพี่น้อง งวดนี้สี่สองแปดท่านผู้ชม สี่สองแปด แมวมานอนใต้ท้องรถคันนี้ทะเบียนสี่สองแปดอย่าลืมนะครับ อย่าลืมสี่สองแปดนะครับ เลขเด็ดงวดนี้นะครับจากอาจารย์แปรขอขอบคุณครับ เจ็ดสองเก้าครับ เจ็ดสองเก้า ตัวนี้บอก อันถูนั้นไม่ใช่ โอเค นี่คือ it is บักฮุ่งพี่น้องหรือว่าพัพยา นั่นเอง
ยังไง
เยอะเลยของผมเยอะเลยอ่าอ่า ได้ข่าวว่าคนใกล้ชิดนั้น ได้ ลักทรัพย์ด้วยเป็นทรัพย์สินเงินทอง ด้วยการเอาบัตรไปกด นั่นบอกมันเป็นแสนบอก โอ้ อุตส่าห์ให้ที่ทำงานไว้ใจเนาะ ผู้ทำแบบนี้
ก็น้องอยู่ของ
นอกจากของคือเจ้านั่นน่ะ ทั้งลูกทั้งเมียไป ร่วมหัวกันเลยบอก เออเป็นทั้งผัวทั้งเมียเลยบอก แล้วเขาไปเปิดร้านใหม่หรือยังไงอ่ะ หรือหนีคือเขาหนีไปก่อน
งามก็หนีไปก่อนก็
โอ้อุตส่าห์มาให้อยู่นำกัน ซอยกันสร้างซอยกันหยัง ว่าเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยไปซะแล้ว โอ้เลี้ยงเขาเรียกว่า เลี้ยงอีหยังไว้วะ เนาะ
อย่างอย่างหมา
อ๋อเขาเรียกว่าเลี้ยงหมาซะดีกว่าเนาะ
หมายังดีกว่า อย่างจระเข้
เออเออเลี้ยงจระ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงเชือกเนี่ย
เลี้ยงจระเข้ใน
เออ ไว้กับตัว
ในบ้านบอกเออที่บ้านเขาล่ะสุภาษิตว่า เออรอบกัดเรา แต่ว่านี่ลักเล็กขโมยน้อยเล่นเอา เอาไปจนเหมือนแดดในบัญชีเหมือนได้บอก บ้านมันเกลี้ยงอ่ะ มันคือแนวนี้วะ เดี๋ยวคอยจะเป็นสายสืบไปสืบเบื้องได้ว่าเขาอยู่ไหน จะไปหาสืบให้
อืมได้
ดีได้เขาไปสืบให้ว่าเขาว่าแค่บอกแค่พื้นที่แค่นั้นแหละ ว่าเขาอยู่ไหนเขามีรถทะเบียนอย่างบอกแค่นั้นแหละ
รถมหูแล้วก่อน
อ๋อรถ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 เขา
รถนั้นมัน มันเฮ็ดงานมันขับรถให้เจ้านายมันอยู่แต่บ่รู้
อ๋อ มันบอกว่าเขาบ่มีรถเป็นของเจ้าของบ่
ถ้ารู้ว่ามันขับรถทะเบียนทางไหนมันก็เช็คได้อยู่ดอก
อ๋อบ่มีรถเป็นของเจ้าของบ่ อ๋อ
ว่าถ้ากูว่ามันขับรถทะเบียนหยังเขาต้องเช็คไปว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นไผ
อ๋อ
ถ้าเขาสิตามมันได้
เออ
ในพอรถคันมันขับตามมันรถ ถ้าเขารู้ว่ามันขับรถคันไหนอ่ะ
มันขับรถให้เจ้านายบ่
แม่น
อืม แต่เบื้องต้นฮู้จักว่าว่ามันอยู่แถวๆเดียวเนี่ยแค่นั้นแหละ
เพราะว่าแถวสามเพิ่งเขา แต่มันสิแม่นบ่
เอ้ามันอยู่แถวกรุงเทพบ่ โอ้ตายเลยบ่เนี่ยนึกว่าอยู่กรุงเทพพอจะได้สังเกตการให้จักหน่อยนึงเนาะ
หากรุงเทพก็คิดว่าแถวนี้นะ
อืม
จับได้เจ้าก็ดังได้เลย
เอ้ยขอก็เป็นสายสืบเนาะอย่างน้อยก็
นี่นี่นี่
ยูทูบเบอร์
แนมเบิ่งแถมแถวอันนี้น้ำในรามอินทรา
ขอก็ไปแอบว่าถ่ายภาพ ถ้าเห็นนะ
รามอินทราเด้อ
อ่าเขาอยู่แถวรามอินทราบ่
รามอินทรา
รามอินทราสามสี่
อ๋อเขา
รามอินทราสามสี่รามอินทราซอยยี่สิบแปด
ซอยยี่สิบแปด
อ๋อที่ที่เขามักไปนะบ่
เออซอยยี่สิบแปดนี่คือเป็นร้านอาหารร้านแบบ
อ๋อ อืม
ร้านข้าวโพดเลย
ร้าน น้อยๆมันเป็นร้านอาหารมันมักไปกินยามเวลานี่ล่ะ
อ๋อ
มันมักไปกินยามกลางคืน
ไว้ใจบ่ได้อีเนาะแม่ อยู่นำกันดีๆเนาะ ไปอยู่ท่าใดวะ
ไว้ใจบ่ได้
นี่แหละของสำคัญนี่เฮาบ่น่าปกตินะเฮาบ่น่าเอาไว้ในรถเนี่ย
เขาต้องเชื่อใจเนาะ
เกิดเกิดการลักรถมานี่มันก็ บ่ได้เด้ รถหายนี่ไปเหมือนเด้พวกทองพวกหยังเอาไว้บ่ได้ดอก ไว้นำบ่ได้บ่ได้รถเกิดคล้ายๆว่าอิหยังหายนี่ไปเหมือนเลยเนี่ยเนาะอืม อันตรายว่ะ เดี๋ยวสังเกตพอจะจับเขาได้อยู่บ่
ได้นี่
เออ เออเดี๋ยวมาเอารูปเด้อเดี๋ยวมาเอารูป เดี๋ยวบอก
เมื่อฟังเดียว
โอ้มีรูปพ่อบ่ โอ้รูปนี่บ่โอ้ประกาศได้บ่ โอ้หน้าตาเป็นจีโต หน้าตาทรงโจรแท้พี่น้อง หน้าตาทรงโจรนะครับ โอ้โห เป็นไปได้เหรอ ไปเป็นหนี้เป็นสินมาบ่หรือยังไงตัวเกิดมาเกิด
เป็นเป็นเป็น เป็นสล็อต
นั่นบ่ โอ้ เงินขาดตัวแบบนี้ มามันเฮ็ด
เติมมือหนึ่งเป็นพันเนาะ
โอ้มันโอ้มันสามารถทำได้ทุกอย่างในพวกที่เป็นผีการพนันมันไม่ได้จริงๆเลย
พันสองพัน
เห็นว่าติดสล็อตเอง ทำให้การลัก ขโมยของญาติๆเอาบัตร ATM ไปกด หมดเป็นแสนเหรออุตส่าห์กำลังจะตั้งต้นสักหน่อยเนาะ ต้องมานั่งก่อตัวใหม่ เขาอุตส่าห์เก็บกว่าจะได้เงินเป็นแสนไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง อ๋อเป็นผีพนันนี่เองเนาะผีพนันสล็อต อันตรายนะครับฉะนั้นก็ อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านแปลนะครับ ที่แท้เป็นผีพนันเข้าสิงนี่เองครับพี่น้องบอมโอน ผีพนันเข้าสิงเลยทำให้ ต้องเอาบัตร ATM ของ พี่ชายนั้นไปกดเอาเงินมาเป็นแสนนั่นเอง โอ้เขาบอกว่าเขาคนนั้นติดสล็อตนั่นเองพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวส่งอาหารก่อนครับผมสวัสดีครับ